ไปเที่ยวมาก็เลยเข้าป่าอีกแล้วจ้ะ ทุกคน เจอเห็ด
เฮ้ยดอกใหญ่แต่
เห็ดหนังไก่เด้เนี่ย ป๊าดพี่น้อง อันนี้ยังแซ่บเลยเด้โอ้โหไปนึ่งก็ได้ ไปลวกเฉยๆเอามาจิ้มน้ำจิ้มไม่ต้องแกงนี่ก็แซ่บเจน
ป๊าด
โอ้โหดอกใหญ่เนาะในดูหันให้ดูด้านหลังด้านหลังหน่อย
งามมาก
ป๊าดนี่เด้อเห็ดหนังไก่พี่น้อง โอ้โหตัดขางามๆดูเหลาขาเอาเชื้อเห็ดไว้คืนดู
เป่าเป่าได้นี่
เออ จักเชื้อเห็ดอยู่ตรงไหนดูนี่
จัก
มาเก็บหมากใหม่คือเก่าพี่น้องแต่ว่าได้เห็ดเนาะ
งามค่ะโอ้เอาเก็บก็เอา
หาดูดูเผื่อมี อันนี้เห็ดไอเห็ดกันเตะเหลนี่เห็ดไอเหลืองๆนี่ โอ้ยจะเห็ดไอดูจ้ะ ไม่ใช่ดอก ดูสิโรยแล้วไม่เหลือ โอ้ยถอนขึ้นมาดูดูเป็นยังไงเท่าหลายแล้วมามีทัน
ทำไมยังทำกับฉันได้
มามีทันมัวแต่ไปเที่ยวภาคเหนือเป็นยังไงล่ะ
โอ้ยน้อ
โอ้ยพวกละสะออน
นี่ก็ดูเด้อก็ดูดอกเด้อ
โอ้ยไม่มีลูกไม่มีเต้า ดอกหน่อยๆค้างๆนี่เฮ้อ
โอ้โห
ลองผ่ากลางดูที่เป็นยังไงถ้าเฮ็ดเถา
ผ่ากลางมันก็ดีนั่นแหละแต่ว่าเองไม่กิน
เอาเถาแล้วเนาะ
อร่อยคือกันถ้าเป็นเธอคนไทยกินได้น่ะมา
ป๊าด
ดีมากเลยแต่ว่าคน
ขางามอยู่ดอกเนาะ
กินได้เห็ดอ่อนๆ
เนี่ยๆหาเผื่อจะมีเห็ดกระดุเห็ดดอกหน่อยๆเนาะพี่น้องไปเผื่อได้เนาะโอ้ยมาไม่ทันเนาะเสียดาย อ่ะ
ถักเนาะ
ดอกนี่ ก็เฒ่าหลายแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่า เฒ่าหลายเป็นได <laughs> โอ้หลากยาวแท้ละ หมดทีเดียวแหละ <laughs> ป๊าดถอนเห็ด ก็เฒ่าหลายแล้วเด้จ้ะ โอ้ยเสียดายเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสิ เอาไปกินคือเก่าล่ะ ความจริงน่ะฝรั่งหาเห็ดน่ะเขาตัดแบบนี้จ้ะ นี่เขาตัดแบบนี้เขาอันนี้ก็คือบริท้อนขึ้นมาเด้ถ้าเป็นฝรั่งเนาะ นี่เขาตัดมาแบบนี้แต่คนไทยนี่ จักเขาเก็บแบบไหน <laughs> เคยทำทั้งสองแบบเคยตัดแล้วแต่ว่ามี FC บุญหลายจ้ะ เก็บเห็ดมีเป็นตะมันว่าเสียดายเห็ดว่าได้เห็นเองตัด <laughs> เสียดายขาเห็ด พี่น้องเอ้ยบางคนก็ เออทำไมไม่ตัดเห็ดวะเอาเชื้อมันออกมาทิ้งหมดว่ะ ปีหน้าจะได้กินอีกไหมมันก็แล้วแต่ความคิดแต่ละคนจ้ะ เอาสิเก็บจังใดก็เก็บเอาโลดจ้ะ เนาะจ้ะเนาะบ่ว่ากันดอกเนาะจ้ะ นี่ งามอยู่ มีอีกบ่ล่ะบ่มีดอกโอ้มาบ่ทันเนาะ อีกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้เห็ด เก็บหมากแดงได้เห็ดอีกแล้วโอ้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 เอาดอกใหญ่ก่อนเนาะโอ้ย เอามีดไปใส่รถแล้วค่ะ ไม่ได้มาตั้งใจเก็บเห็ดเนาะมาเก็บหมากไม้ลูกค้าสั่งลูกแดง5 ถังพุ่นน่ะ ถังเจ้าหนึ่ง3 ถังอีกเจ้าหนึ่ง2 ถังจ้ะมื้อนี้ ได้เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มาหาเงินมาหาเงินกันจ้ะ ได้เห็ดก็เอาเห็ดไปกิน โอ้ยดอกนี่คืองามแท้จ้ะ ป้าดที่โทพี่น้องบัดนี้มีดเก็บเห็ดอยู่ในรถเด้บัดนี้ โอ้ตายแล้ว มีดเก็บเห็ดอยู่ในรถโอ้ยงามโพดโพเด้บัดนี้เอา เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องโอ้ยแต่ว่า อันนี้เชื่อมัน เอาทิมไปนี่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาทิมเชื่อไปนี่ บัดที่นี่อันนี้ก็คือบ่มีมีดตัดเชื้อเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ถังไป <laughs> อันนี้ก็เห็ดส้มเห็ดส้มขาลายพี่น้อง โอ้ยเก็บหมากใหม่ยังบ่ทันได้อยู่ เห็นเห็ดเธอก่อนโอ้ยถ้าได้อีกก็เอาอีกเนาะพี่น้องเนาะสิถ่ายคลิปไปเบิ่งเรื่อยๆแหละจ้ะความอุดมสมบูรณ์เนาะ ป้า พี่น้อง Pinja เห็นอีหยังแวบๆเห็ดเฒ่าแท้ๆเรามาดูกันค่ะ เห็ดเฒ่าไหมเฒ่าจริงๆด้วย เห็ดส้ม เห็ดส้มขาลายเฒ่า โอ้ยเนาะ เจอกันตอนเฒ่าค่ะทุกคน พุ่นน่ะ ป้าดเห็ดเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่ได้แล้วเฒ่าแล้วเนาะ โอ้ย เฒ่าแล้วจ้ะฟังไว้คืน ฟังไว้คืน ป้าดจังมาคักเนาะเห็ดพุ่นน่ะ พี่น้องพุ่นน่ะ เฒ่าแล้วเจอกันตอนเฒ่าพี่น้องเอ้ยเสียดายเนาะจ้ะเนาะ เอาไปสั่นละกัน หาเอาอันบ่เฒ่าเนาะ สิมาเก็บหมากไม้สิได้บ่มื้อนี้หมากไม้ เอาอีกแล้วเมื่อกี้เอาเห็ดใส่ถังให้แม่ เห็นกันแต่เละๆอีกแล้ว <laughs> โอ้ยทุกคนบ่ได้จักเทียดอกจ้าลูกแดงเนาะ ได้เห็ดอีกแล้ว ได้เห็ดอีกแล้ว <laughs> ทำไมได้เห็ดนานาชนิดจังเลย พะนะ พี่น้อง ว่าคักหลายเนาะมีตัดเห็ดก็อยู่ในรถจ้ะ เออ โพดโพบักโมบักเตียงต้นเห็ด นั่นน่ะ โอ้ย ตายแล้ว เพิ่งเอาเห็ดใส่ไอ้นั่นถุงให้แม่ เพราะว่าสิเก็บหมากไม้ว่าซั่นเด้ เออเอา ได้เห็ดก็เสียดายนะจ๊ะเอาไปทำป่นนะจ๊ะ เห็ดเหลือง ใส่นี่ไปก่อนอีกแล้วโอ้ยเงือดไหลไม่ได้เก็บดอกหมากไม้มาเนี่ย <laughs> โอ้ยเดินมาตกใจหมดเลยเอาได้แม่เป็นคนถอนขอก่อนเด้อ
มันดอกใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เอาถ่ายรูปก่อนเอางั้น
ก็จอดอยู่ข้างทางนี่เองนะทำไมเฮ็ดปลานี่นาลืมท้อเฮ็ดเฮ็ด
เอาขาไปกินก็ยังดีเจอกันตอนเฒ่า เจอกันตอนเฒ่าโอ้โกยหาโกยโกยโอ้งามไปแล้วเด้อถ่ายรูปก่อน โอ้โหเห็ดฟ้าเห็ดแฟมิลี่ตัวนี้3 ดอกใช่ไหม
สาม
3 ดอก
สามกอเดียวเหมือนวันนั้นเลยนะ
โอ้
โห
เห็ดแฟมิลี่ โอ้เดี๋ยวดูขาสิ
พี่น้อง
ไหนหมุนสิหมุนสิ หมุนโอ้โห
จะหมุนให้ดูนะ
โอ้ย ยังสวยเลย <laughs> โอ้ยเนาะ
อีกแล้วนี่อีกแล้วนี่
<laughs> เพิ่งจะได้3 ดอกเมื่อกี้เนี่ย โอ้แต่เอ็งมาตอนเฒ่าเนาะ
ดูมันกินได้เนี่ยกินได้มันยังไม่เฒ่า
เอากินได้เอาไปแกงเอาไปแกงค่ะงั้นเอา
อุ้ย
โอ้
3 ดอกกิโลครึ่งอ่ะ
กิโลกว่าไหนดู <laughs> 3 ดอก
โอ้โห4 ดอก
4 ดอก
ว้าย เฮ็ดทำไมมันหลายขนาดนี้
ในถุงน่ะก็มีอีกด้วยน่ะในถุงนั่น โอ้พี่น้องไปไปไป จิบ่ได้เก็บหมากใหม่เลยได้ป่ะเนี่ย โอ้ เอา เก็บเอาโหลด
ทำไมมันหลายผักไก่เฮ็ดนี่ฮะ
1 ดอก 1 ดอก
จะโอนเฮ็ดเด้ วันนี้มาเจ็บลูกแดงเนาะด้วย
2 ดอก
โอ้โห
2 ดอก3 ดอกโอ้
ทีเดียว
นิ่งมาเอา4 ดอก
โอ้ยไอ้เยอะนี่ โอ้
4 ดอกดอกหน่อยโอ้ยังงามดอกหน่อย5 ดอก
ว่างไว้ตรงนี้แหละเอา ทำไมหลายเทว่าเฮ็ดนี่
เอาขาเอาวางไว้เดี๋ยวค่อยขากลับเนาะไปเก็บผลไม้ก่อน เก็บผลไม้ก่อนวางเอาไว้ไม่มีใครมาหรอกเนาะ ไหน โอ้
มีคนมาเก็บได้นี่แหละมันโรยทิ้งนี่ด้วย83 อุ้ยสะอ่อน
สะอ่อนเนาะเท่าทิ้งเอาตัวแดงว่ามีอีกเด้อนี่เด้อ
โอ้ได้เยอะ
แต่ว่าเก็บผลไม้ก่อนโอ้ทางนั้นไม่ได้สักทีหรอกจ้ะ ฮะ เฒ่าเนี่ย เฒ่ายัง
ไม่ทันเฒ่านั่น
โอ้
นี่ถอนยังไงกันนะ
โอ้โห ไหนถอนออกมาดูดู
โอ้ย ถอนออกขาใหญ่อัดปากเลยเนี่ย
โอ้ ข้างหน้าอีก นู่น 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 ข้างหน้าอีก ว้าย เฒ่าทิ้งหมดเลย โอ้ย มาไม่ทัน มัวแต่ไปเที่ยว โอ้ย ตายแล้ว ทำไม โอ้โห เสียใจจังเลย มัวแต่ไปเที่ยว เอาขาไปกิน เอาขาไปกิน
โอ้ย สองดอกเลยครับ
เอา มีแต่ โอ้โห
เห็ดที่มันอะไรเนี่ย เห็ดแฝดเลยนี่
เห็ดแฝด เอา เอ็งมัวแต่ไปเที่ยวเนาะ เอา
วันนี้ไปเที่ยวอยู่เนาะ
ไปเที่ยวอยู่
ว่าฮะ
จะได้เอาไปกองรวมกันไว้ด้วย โอ้ย เอาเด็กไป เอาขาไปแกงก็ยังดี โอ้ย มีอีกไหมเนาะ ทำไมเฒ่าทิ้งหมดเลยเนาะ ค่ะ